มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เริ่มต้นมื้อใหม่แล้ว มื้อนี้วันที่ 5 กุมภาแล้วเด้อพี่น้อง เจอกันโตเกียวมิวสิค อยู่อุบลพี่น้อง อยู่อุบล แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งคลิปตอนแลงนี่ ให้มาเบิ่งตอนเช้าก่อน ตื่นเช้ามา มื้อนี้ผู้ใดสิถูกหักเงินพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งว่าผู้ใดจะเป็นผู้ถูกหักเงิน ผู้ใดฮู้ คอมเมนต์อยู่ในคลิปสาวบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อ ว่าพี่น้องเบิ่งแล้วว่าผู้ใดสิเป็นผู้ถูกหักเงินน่ะแหม เพิ่นบ่บอกเด้ว่าเป็นไผ แต่ว่าคลิปมันบอก อยู่ในคลิปมันบอก ผู้ใดใส่เสื้อบ่คือหมู่ ผู้ใดมาขึ้นรถช้า คนนั้นจะถูกหักเงิน แต่ว่าสาวบึงกาฬฮู้แล้วล่ะว่าผู้ใดสิถูกหักเงิน <laughs> ไปเบิ่งคลิปกันจ้า ตาฮัก ตาฮักเด้อพี่น้องเด้อ ขำๆ น่ารัก น่ารักจ้า น้องซีแกม น้องลีโอก็ตาแพง ตาแพงพี่น้อง เป็นเด็กน้อยแต่ว่าตื่นก่อนหมู่ตลอด พร้อมตลอด เด็กสองคนนี้เยี่ยม แม่ๆรัก แม่ๆชอบจ้า ไปเบิ่งคลิปความตาฮักตาแพงกัน โอ้ย อย่าลืม อย่าลืม ผู้ใดไปเบิ่งหน้างาน บอสบิ๊กไปซื้อของเด้อ ไปซื้อของแล้วลาวสิแจกอยู่หน้าเวที แม่ๆต้องไปเด้อจ้า แม่ๆทุกคนต้องไป ผู้ใดอยู่ใกล้ๆน่ะไปเบิ่ง ไปเบิ่งแล้วอาจจะมีโชคก็ได้ อาจจะได้ผ้าห่ม ได้หมอน ได้หยังที่บอสบิ๊กลาวเอาไปแจกอยู่หน้าเวทีเนาะ เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ บัดทีนี้ เดือนที่แล้วนี่มันเป็นตรุษจีนเนาะ ลาวก็แจกอั่งเปาอยู่หน้าเวที ตกมาเดือนนี้กุมภาแล้วพี่น้อง เดือนแห่งความรัก เพิ่นก็แจกหมอน แจกผ้าห่ม แจกหยังไปเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิดวงสิโชคได้อิหยังเนาะจ้ะ หน้าเวที แหย่กันเข้าไปจ้ะ เพื่อได้ของแจก เพื่อได้โชคกับบอสบิ๊ก ไปเบิ่งหลายๆ ให้วิกแตก พวกเขาเจ้าสิได้จ้าง พวกเขาเจ้าพะนะวะ พวกผู้จัดน่ะแหม เพิ่นสิได้จ้าง เพิ่นเห็นงานใดก็วิกแตกงานนั้น ผู้จัดต้องจับต้องจองล่ะ โตเกียวมิวสิคนี่ ผู้จัดแย่งกันเลยพี่น้อง คันงานใดวิกแตก วิกแตก วิกแตก ไปไสก็วิกแตก นี่มื้อคืนนี่ก็วิกแตกเด้พี่น้อง อยู่ศรีสะเกษ แม่ๆอุบลราชธานีอย่าให้ขายหน้าขายตาเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลพอปานใดก็ไปโลด ไปได้ก็ไปเด้อพี่น้อง ไปม่วนไปมัน ไปเบิ่งลูกๆโตเกียว มื้อนี้โปรเจกต์ 1 โปรเจกต์ 2 โฮมกัน วงใหญ่หั้นว่าเถาะ ม่วนคักจ้ะ วงใหญ่นี่รับประกัน 100 เปอร์เซ็นต์ ไปไสผู้ใดก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าม่วน โตเกียวมิวสิคไม่ทำให้ผิดหวัง แต่ว่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกสาวบึงกาฬเด้อว่าผู้ใดสิได้เป็นคนเสียเงินค่าปรับ 500 บาท เบิ่งคลิปแล้วคอมเมนต์บอกสาวบึงกาฬนำเด้อจ้าแม่ๆ ไปเบิ่งคลิปกันจ้า
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยก สกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับอาจับเอวพี่สิครับอามาโยกมาโยก ดึกดึกพี่จะพาไปเที่ยวพาไปด้วยกันไหมครับอามาโยก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศรีสะเกษ
เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เมื่อคืนฝันอิ่มนอนหลับเต็มที่แต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครเป็นอะไรบ้าง
ได้ยินข่าวว่าพี่ป๊อกกี้กับพี่อาร์มได้แบบบ้านแบบว่า private มาก
ใช่ค่ะ
พี่น้องวันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี
บุญทลิกจ้าไม่
เอาแต่ในอันนี้มันนาตาลเด้
ใช่แต่มันเป็นบุญทลิก
อ๋อบุญทลิกใช่ไหมโอเค เราจะเดินทางไปที่อำเภอบุญทลิกนะคะ จังหวัด อุบลราชธานีนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้โตเกียวคอนเสิร์ต ใหญ่
ชั่วโมง
วงใหญ่นะคะ 5 ชั่วโมง โปรเจกต์12 นะคะ พี่น้อง ก็เดี๋ยวจะออกเดินทางตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 19 แล้วนะคะ เราจะมารอดูกันว่าเที่ยงครึ่งใครจะขึ้นรถไม่ทันวันนี้นะจ๊ะไม่ใช่ว่า
นั่นแหละ
กะนั่นแหละค่ะ ตามนั้นนะคะเฮากะกำลังสิขึ้นรถ ก็มันรอดูกันว่าวันนี้ใครจะไม่ทันรถนะจ๊ะ500 บาท <laughs> มื้อนี้ก็คือพร้อมเพรียงใจกันใส่เสื้อโตเกียวมิวสิกอีกแล้วเพราะว่า ต้องไป sound check นะคะ แล้วที่นี่ย่านบ่มีหมองเปลี่ยนหมองหยังเนาะก็เลย จะใส่ไปเลยนะคะ
แจกเลยค่ะ
ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วกำลังจะเอาของขึ้นรถแล้วนะคะพี่น้องตอนนี้รถศิลปินเหลือพี่ก้องวาอยู่กับสกายนะคะ เดี๋ยวก็น่าจะออกมาแล้วล่ะ
ถ้ามาเช้าเราก็จะขี่ไปก่อนเราไม่ไปค่ะ
นี่มาแล้วนะคะ
รถขี่นี้มีอยู่จริง
เราก็จะออกเดินทางกันนะคะทุกคน เจอกันที่อุบลราชธานีนะคะ เย็นนี้ไลฟ์ฟรีไหม
ไลฟ์ฟรีจ้า
วันนี้ไลฟ์ฟรีนะคะ กล้องใหญ่นะคะ ทุกคนบ่ได้ซื้อบัตรเขาเบิงเด้อมือนี่นั่นเด้อ มือนี่ไลฟ์ให้ชมฟรีไปเลยจุจุจุไปเลย5 ชั่วโมงเต็ม
Good morning นะครับ บริษัทโตเกียวมิวสิกพร้อมออกเดินทาง ออกตะลุยคอนเสิร์ตแล้ววันนี้ที่อำเภออะไรคะ
บุญทลิก
อำเภอบุญทลิกพี่น้องทำงานในบริษัทใส่เสื้อยูนิฟอร์มบริษัทให้เป็นทีมเวิร์กออกไปทำงานเขาจะได้รู้ว่าเราคือโตเกียวมิวสิก
บอสคะวันนี้ดิฉันว่าต้องมีคนแต่งตัวไม่เรียบร้อยแน่เลยค่ะ หักเงินมาเลยนะคะ
ละ
บอสจ่ายเลยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันเป็นบอส ก็ ออกไปทำงานไปจับผิดพวกไปใส่เสื้อโตเกียวมิวสิกพวกมาสายหัก500
อันนี้จ่ายบอกค่ะปากบอก จ่ายเลยด้วยนี่ เอาเงินในนี่นะคะ
นี่สิไปแสดงอยู่อำเภอ บุญทลิกนะครับผมอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องกับคอนเสิร์ตเต็มวงเมื่อนี้ก็ได้มาเอาผ้าห่มเอาของขวัญเอาอย่างไปแจกพี่น้องช่วงนี้เป็นเทศกาลแจกไปคอนเสิร์ตอยู่ไหนเขาเอาเนี้ยของไปแจกพี่น้องมาเซ็นทรัลอุบลก็เลยมาซื้อนี่ เนี่ย เอาไปให้ FC หน้าเวทีนะครับผม คือใครมาดูคอนเสิร์ตก็นอกจากสนุกแล้ว ม่วนเมามันแหละพี่น้องนะครับ ผมก็ยังได้ของน่ารักน่ารักจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาช้อปปิ้ง ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลอุบลครับพี่น้อง เดี๋ยวสิออกไปบุณฑริกจักหน่อยนี่แหละ บ๊ายบาย ออกไปเศร้าพี่น้อง เจอกันคืนนี้นะครับ กับ เอาสักอันหนึ่ง คือบอกเบิดรวด แล้วแปดรวด คูณเขาที่เท่าไหร่แล้วคูณ
โอเคครับผม
เนาะ
บุณฑริก
บุณฑริกไปลองเบิ้งที่หลัง เมา เอาไปแฟนคลับ ได้ห่มยามหนาว
มื้อคืนก็หนาวเด้
เมื่อหนาว เวลาห่มไปแล้วจะคือพ้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเด้ บ่ยังดอก จะได้คือพ้อข่อยแน่ โอเค เก้าก็พอดีแล้ว